นี่ก็คือชุดเกราะตระกูลซาไคนะครับในลายที่ชื่อว่าสปาร์ตัน มันให้ความรู้สึกเหมือน God of War มากนะ มาลุยกันต่อนะครับ เริ่มแล้ว สายไปแล้ว เจ้าแพ้ศึกนี้แล้ว เจ้าช่วยใครไม่ได้ เหมือนที่เจ้าช่วยพ่อไม่ได้ จำได้ไหมเจ้าปล่อยให้เขาตาย มันจะมาหลอกหลอนอะไรกันเยอะแยะเนี่ย ฆ่าลูกน้องมันระบายอารมณ์ครับ เดี๋ยวได้เจอตัวแม่แน่ อ่ะคนสุดท้าย เหมือนเดิมครับขอ ป่ะลุยต่อ เหมือนไหม เหมือนเคโทสมากเลย <laughs> เจ้าเสียสติไปแล้วแน่ใจแล้วเหรอว่าศึกนี้เกิดขึ้นจริง จิน ยังอยู่ไหม ยังอยู่ดี มันเกิดขึ้นจริงสิครับ <laughs> เลือดท่วมไปหมดแล้วเนี่ย โอ้โหเพียบไปหมดได้เลยเปิดครับ โอ้โห <laughs> มันหลอนมาอีกแล้ว ท่านสาไค เจ้ากลับมาหาข้าแล้วพญาอินทรี คราวนี้มาจริงเหรอ จำคาซึมาสะผู้ยิ่งใหญ่ได้ไหมเข้าสิ้นท่าเลือดท่วมกายระหว่างที่เจ้าตัวสั่นเหมือนลูกวัวเกิดใหม่ ตอนนั้นข้ายังเด็ก ลูกซามูไรไม่ใช่ลูกชาวนา แต่พอพ่อเจ้าเข้าตาจน เจ้าก็ซ่อนตัวเหมือนคนขลาด ไอ้บ้าคุยโจรไปพอดีจินยังไหวไหมเนี่ยไหวสู้ต่อไป เมียตัวสวด แป๊บ ฆ่ามันก่อน นี่แน่เอาเลยทีนี้มา จัดไป ต่อตัวเบิ่ม นี่แน่ฆ่าด้วยความเร็ว อยากไปเจอตัวแม่แล้วนะครับ รีบเก็บกวาด พวกลูกกระจอก มา หลบไป เสร็จ ดีมากตามล่าพญาอินทรีต่อไป ขอวิ่งนำได้ไหม เจ้าเขาวิควิดมันเจ้าเป็นยังไงบ้าง ข้าเคยได้ยินแต่เสียงนาง ตอนนี้ข้าเห็นนางรู้สึกถึงตัวตนของนาง ไม่แน่ว่าการมาที่นี่อาจกระตุ้นภาพหลอนให้รุนแรงขึ้น โดโซ หลบก่อนหลบก่อน โอ้โหอีกแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย ไม่เหนื่อยบ้างเหรอท่านซาไคโคตรเหนื่อยเลย มาเถอะ ข้าจะมอบสันติสุขให้ อุ๊ยตีโคตรเร็วส่วนข้าจะมอบคมดาบให้เจ้า จินอดทนไว้ จำความกลัวตอนนั้นได้ไหม เสียงร้องก่อนตายของพ่อเจ้ากังวานทั่วหุบผา ให้ข้าผ่อนคลายความเจ็บปวดของเจ้า ข้าจะส่งแกลงนรก มากำหมัดแล้วนะ อีบ้าเอ้ย โดโซอีกแล้วสักครู่ โห อีโดโซเนี่ย สวดก็มาโดโซก็มี เยอะเกินไปละ เสียบได้ไหมไม่ทันไม่เป็นไร มาสิครับ ทีนี้โดโซ โอ้โหติดไฟ โดโซไฟ ตายหมดแล้วใช่ไหมโดโซ มา นี่อ่ะเคลียร์ โอ้โห เบิ่มสองแฮ่ ได้รู้เรื่องสิครับ ต่อตัวนี้นี่แน่ เข้ามาเลยพ่อหนุ่ม <laughs> สวยงามเทนโซ มาฟูเน่ ไม่เหลือศัตรูแล้ว พญาอินทรีคงอยู่แถวนี้แหละ
我の居所
เจ้ารู้ใช่ไหม
分かっておる。
ว่าข้าอยู่ที่ไหน
大高は東だ。
พญาอินทรีอยู่ทางตอนออกของที่นี่
俺を待っておる。
ที่ที่พ่อข้าถูกฆ่า
あんたの勘には二度と頼らない。
ข้าไม่เดิมพันทุกอย่างกับความรู้สึกของเจ้าหรอกซามูไรเจ้าไปทางตะวันออก
一人で行け。あたしらは別の道だ。
ข้ากับเทนโซจะคุมอีกฝั่งหนึ่งไม่ข้าจะไปกับจินเขาต้องการข้า
助けてやりたい。
โชคดีนะทั้งคู่เลย
二人とも死ぬな。
ป่ะเทนโซ ตามข้ามา ไล่บี้พวกมองโก
傷がうずく地へといでよ。
มาพบข้าในใจกลางความเจ็บปวดของเจ้า
癒して
ให้ข้าเยียวยาเจ้า บัดซบเงียบเดี๋ยวนี้
お前は戻れ。
จินเจ้ากลับไปเถอะ
今更だ。
สายไปแล้ว ยังไหวเพื่อน กำหมัดมาแล้วเนี่ย จะเอ๋ยัง มาแล้ว
この場所は。
ที่นี่แหละ
父上が死
ที่ที่เจ้าฆ่าพ่อข้า กระท่อมหลังนั้นครับที่จินหลบอยู่ตอนเด็ก
霊薬がこの地へいざなった。
ยาศักดิ์สิทธิ์นำเจ้ามาที่นี่ เพื่ออะไรรู้ไหม
何故であろ
己を下すためだ。
เพื่อยุติการก่อกรรมทำเข็ญของเจ้า
う。いな、
ไม่ใช่เพื่อเยียวยา
癒すためだ。幾とせも見やらずにいた
นานหลายปีที่เจ้าเก็บซ่อนความเจ็บปวดไว้
生傷は霊薬によってさらされたのだ。
ยาศักดิ์สิทธิ์ช่วยเจ้ามองเห็นมัน
誰が望んだ。
โดยที่ข้าไม่ยินยอม
あれは毒に過ぎん。
ยาของเจ้าคืออาวุธ
常闇にとらわれてはならぬ。蒼天の国へと魂を飛び立たせるがよい。
อย่าให้ความมืดครอบงำเจ้าเลยจิน ปล่อยให้วิญญาณของเจ้าโบยบินสู่ฟ้าครามไร้สิ้นสุด
守るべき民を見下げるなど笑止。
ข้าไม่โบยบินเหนือผู้คนข้ารับใช้พวกเขา
父をほふった民さえ。
รวมถึงคนที่ฆ่าพ่อเจ้าด้วยงั้นเหรอ
ああ、差異はない。
ใช่รวมถึงพวกเขาด้วย
過ちだ。
น่าเสียดายนะ
天蔵は他を、
ฝากรับมือคนอื่นด้วยเทโซข้าจัดการพญาอินทรีเอง
俺は大高を撃つ。
ได้เวลาทบต้นทบดอก
魂。
อะไรเนี่ยกำลังจะอ่านซับพอดีช่างมัน มา ใส่เลยครับ
思い上がるでない。
จะไม่มีทางชนะข้า แน่ใจ มาดิใส่ยับยับ อือหืออือหือ ไอเราก็รอแพ้ดีตั้งนาน ไม่ใช่ละ อ่ามันต้องอย่างนี้ บอสมันต้องมีท่าเป็นของตัวเองครับ มันถึงจะสนุกโอ้ย ไอ้บ้าไอ้ระยะโคตรไกล ไอ้ยังจับ แล้วยังไง ยามนี้ข้าจะมอบความตาย อุ้ยมันจิ้มคนเจ็บ นั่น มีปลามีดบิน เลียนแบบเราเหรอ เราปาไม่ได้ครับถ้าปาได้มันเสร็จ มานี่นะ จงรับโทษทันจากบรรพบุรุษของเจ้าเถอะท่านสักไค อะไรเนี่ย อ๋อย้อนฉากนี้ ท่านพ่อ จิน ช่วยด้วย เฮ้ย จิน
共に死ぬべきで
เราควรจะตายเคียงข้างกันที่นี่
戦人として。
เยี่ยงนักรบ
面目ござらぬ。
ข้าขอโทษที่ทำผิดต่อท่านท่านพ่อ ไม่ใช่ต่อข้า
わしに
ต่อตระกูลเรา
家に堺の亀が
ชื่อซาไคแปดเปื้อนแล้ว
汚された。
壱岐の者は我らを鬼だと。
ผู้คนที่นี่กล่าวโทษว่าเราทำเรื่องเลวร้าย
時として
บางครั้ง
なさねばならんのだ。
เรื่องที่จำเป็น
鬼となっても
ก็เป็นเรื่องเลวร้าย สิ่งที่ข้าทำ
いたわしかいずれも
ไม่ใช่เรื่องง่าย
されど大事な。
แต่จำเป็นต้องทำ
それは戦場での話。
ท่านทำเรื่องที่จำเป็นต้องทำในสนามรบ แต่ไม่ใช่ที่บ้าน
親子は
ข้าต้องการพ่อ
大事ではないと。
あれが
ตอนที่เราเสียแม่เจ้าไป
死んでから息子をどうすればよいのか途方に暮れた。
ข้าเหลือแต่ลูกชาย ที่ไม่รู้จะดูแลเขาอย่างไร
ゆえに
ข้าเลยเลี้ยงเขา
武士として育てた。
ให้เป็นซามูไร ถึงเวลาแล้วจิน
やれ。
จงทำเรื่องที่ต้องทำ
やるべきことを。家名の
ขจัดความอับอาย
恥を
และความพ่ายแพ้ของตระกูลเรา
すすぐのだ。
แก้แค้นให้ข้า
敵を切らんか古け。
ฆ่ามันเจ้าขี้ขลาด
切らん。
ไม่
俺は父上ではない。
ข้าจะไม่มีวันเป็นอย่างท่าน
あなたは
วิถีชีวิตของท่านไม่ใช่สิ่งที่ข้าเลือก
好きに生きた。あの死もあなたの友。
และความตายของท่านก็ไม่ใช่ความผิดข้า มันเป็นการชนะจิตใจตัวเองนะครับ แกจะทำอะไร เรายังไม่จบกันไฟ มา โอ้โหได้เกรดมาเต็มอย่างนี้
我が霊薬の力が及ばない。かようなことは許されぬ。
ยาศักดิ์สิทธิ์ไม่มีผลต่อเจ้าแล้ว เป็นไปได้อย่างไรกัน มันก็เป็นไปแล้วไงล่ะ ไอ้บ้าเอ้ย ชักจะเกินแล้วนะ มา ไอ้คนเจ็บได้ กำหมัดละโหโอ้โหมันฟาด เข้ามา ควงไป รอ หมดแล้วใช่ไหม เอาจริงนะ มา นี่ไง ตายซะ ปาได้ปาไป ปาได้ปาไป เข้ามา แทง ฟัน ฆ่ามัน ลาก่อนพญาอินทรีตาย บอกได้เลย เทพทั้งเทือกเขาโอลิมปัสก็ตายมาละ ดูชุดเกราะซะก่อน
必ずや
สักวันเจ้าจะต้องรับโทษทัณฑ์จากบรรพบุรุษของเจ้า
己が先祖の裁きを受けるであろう。
สัก
必ず。
วัน ใช่สักวันแต่ไม่ใช่วันนี้
死ぬのが衆生のためだ。
ขอให้ความตายของเจ้าเป็นคุณต่อสรรพสิ่ง จบได้สวยงามครับ จินเอาชนะเรื่องที่เป็นปมในใจนะครับแถมยังพูดคำพูดริวโซด้วยนะ
好きにしろ。
โอกาสของเจ้ามาแล้ว เป็นอะไรไหม
無事か？
平気だ。
ไม่ถึงตาย แล้วเจ้าล่ะ
お前はまだ聞こえるか？
ยังได้ยินนางไหม
いや。
ไม่แล้ว ข้าเสียใจด้วยจิน
すまなかった。
もうよい。
ข้าก็เช่นกัน
これで楽ちゃか。
เหมือนเสียงฉลองชัยชนะ ข้าควรไปหาฟูเนะ
不可のやつにも
บอกข่าวดีกับนาง
知らせなきゃな。
行け。
ไปเถอะ
後で向かう。
แล้วข้าจะตามไป
待たせるなよ、
อย่านานนักล่ะ
ジン。
จิน หน้าจินแบบมัน เขาเรียกอะไรมันเปล่งปลั่งครับมันไร้ซึ่งความกังวล เออเขาทำสีหน้าได้ดีอ่ะ มาแต่งไฮกุกันครับรำลึกถึงความตายของพ่อนะครับ ไฮกุสุดท้ายนะ ซ่อนกายในเงามืดนะครับ กลีบดอกไม้เปื้อนเลือด ร่มเงาแด่ผู้ตาย ผมจะเลือกอันนี้นะครับกลีบดอกไม้เปื้อนเลือด รำลึกถึงพ่อนะ ต่อไป มือบิดาเอื้อมขึ้นไขว่คว้า อ๋อข้างบนตรงนี้ ลมหายใจท่านพ่อแผ่วหาย แล้วก็ข้างล่าง พ่อพยายามพยุงร่าง ผมเลือกอันนี้นะครับ มือบิดาเอื้อมขึ้นไขว่คว้า และท่อนสุดท้าย ไปทางซ้ายก่อนนะครับ ล่องลอยสู่ฟากฟ้า ละแล้วซึ่งสังขาร สิ้นกลิ่นอายชีวิต ผมจะเลือกอันซ้ายสุดครับ เป็นท่อนจบที่ดี ล่องลอยสู่ฟากฟ้า
血にまみれ、
กลีบดอกไม้เปื้อนเลือด
手を伸ばして手手に。
มือบิดาเอื้อมขึ้นไขว่คว้า
煙となりて
ล่องลอยสู่ฟากฟ้า
天へ昇らん。
น่าจะเป็นการรำลึกถึงพ่อแล้วก็ส่งวิญญาณพ่อนะครับขึ้นไปสู่สวงสวรรค์ สักที มันทำดีมากเลยผมยังชอบ เรียบร้อยครับเสร็จสิ้นภารกิจพรแห่งความตายสามารถเอาชนะพญาอินทรีได้แล้วนะครับแล้วก็ปลดปล่อยเรื่องที่ค้างคาใจจีนมาตั้งแต่เด็ก หน้ากากพญาอินทรีนะครับเมื่อหน้ากากนี้หลุดร่วงอิสระก็บังเกิดขึ้นที่อิคิ ก็คือเราได้หน้ากากของตัวแม่มานะครับแบบนี้ ใส่แล้วดูมีความเป็นผู้หญิงนะ โอเคครับ ประมาณนี้นะ หัวใจไร้ทุกข์ จิตวิญญาณที่หลุดพ้นจากความเศร้าพร้อมเผชิญหน้ากับอนาคต ชุดเกราะตระกูลซามูไรครับแต่ว่า มันเป็นลายที่จินใส่ตอนเด็ก เช็ดเข้ เหมาะใส่ในฉากจบมากเลยครับ ให้ความรู้สึกเหมือนจินกลับไปเป็นเด็ก ศพมันหายนะ ว่าจะมาดูศพพญาอินทรีซะหน่อยนะครับภารกิจสุดท้ายครับข้ากับกลุ่มโจรแห่งอิคิกำจัดพญาอินทรีที่ตกผาเซนโจได้สำเร็จเทนโซบาดเจ็บข้าควรไปเยี่ยมเขาที่ค่ายของฟูเนะนะครับ นี่นะศพหาย งั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเรือก็ไปหมดแล้ว ทีนี้ ได้เวลาไปส่งท้ายกันครับ ที่ค่ายของฟูเนะ <laughs> ระเบิดอะไรตรงนั้น ไป ฝนตกเหรอ เป่าขลุ่ยไล่ฝนแป๊บ ไล่ความหม่นหมองออกไปครับ นำความสดใส มาสู่บทส่งท้าย มา ไปคุยกับเทนโซแล้วก็ฟูเนะ มาแล้วแสงแดดที่สดใส รีบหายกันเร็วๆนะชาวบ้าน พวกโจรสลัดมาฉลอง น่าจะอยู่ข้างหลัง เมาเหล้านะครับ <laughs> ฉลองกันเต็มที่ไปหน่อย ตัวเราเองก็เช่นกัน
お侍が
ถ้าทางซามูไรอยากจะคุยกับเรา
何か言いたいみたいだ。
มาคุยครับ
深、
ฟูเนะ
天蔵、
เทนโซ พวกเจ้าดูสบายดีนะ
達者のようだな。
大高が死んだから
ดีขึ้นหลังพญาอินทรีตายไป
よく励んだ。
เจ้าทำได้เยี่ยมมาก
お主もな。
เจ้าก็เช่นกันถ้าพวกเราสู้ต่อไปเผ่าอินทรีจะเสียฐานที่มั่นที่นี่
我らで大高族の残党も退けよう。
聞いたか、
ได้ยินไหมฟูเนะเขาพูดว่าพวกเรา
我らだと。
後でまた寄りな。
ไว้มาพบข้านะซาไค
口堅い侍の
ข้าอยากได้ความช่วยเหลือจากซามูไรที่เก็บความลับเป็น
手を借りたいことがある。
傷は痛むのか。
ท่าทางแผลเจ้าจะสมานแล้ว
お前の前では平気だ。
มันเจ็บเฉพาะตอนที่ข้าหัวเราะฉะนั้น
笑った時しか痛まない。
ถ้าข้าอยู่กับเจ้าคงไม่เป็นไร
たわごとを言う力はあるな。
อย่างไรเจ้าก็ขำเฉพาะมุกตลกของตัวเองอยู่แล้ว
だが前のように
แต่ข้ากอดแกว่งดาบเหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้ว
刀は振れない。
罪のない商人が襲われなくなるな。
ปล้นพ่อค้าไม่รู้อีโหน่อีเหน่กลางทะเลหลวงไม่ได้อีกแล้ว
これからはいかにしている。
แล้วเจ้าจะช่วยอะไรได้บ้าง
まだ大勢が大高の毒に苦しんでる。
ที่นี่มีคนมากมายที่ต้องทนทุกข์เพราะพิษของพญาอินทรี
薬がなくても
เราไม่มียาแก้แต่ข้าช่วยบรรเทาความเจ็บปวดได้อาจช่วยให้บางคนฟื้นตัวได้เหมือนอย่างเจ้า
世話はしてやれるし、いつか言えるかもしれない。お前のように。
俺はあの毒によって父の死を思い出し、
ยาของพญาอินทรีปลุกให้ข้าหวนนึกถึงความตายของท่านพ่อ
仇を討てる折を得た。
มอบโอกาสให้ข้าแก้แค้นให้เขาอีกครั้ง
それから。
แล้วเจ้าทำยังไง ก้าวผ่านความรู้สึกผิดนะครับ
仇討ちは無用だと悟った。
ข้าตระหนักได้ว่าไม่จำเป็นต้องแก้แค้น
幾とせも故人に目を塞ぎ、
ข้าใช้เวลาทั้งชีวิตวิ่งหนีคนตาย
縛られ、
พยายามเอาเยี่ยงอย่างเขา
死ぬことをためらった己を
โทษตัวเองที่เขาตาย
ずっと憎み
เกลียดตัวเองที่เลือกมีชีวิตอยู่
呪ってきた。しかしすべて過ぎたこと。
ข้าจึงหันหลังให้อดีต และทิ้งความรู้สึกผิดไว้เบื้องหลัง
なるほどな。
แล้วมันเยียวยาเจ้าได้ไหม ความมืดไม่มีวันหายไปอย่างสิ้นเชิง แต่มันลดน้อยลง
それが癒す手立てかもな。
นั่นอาจจะเป็นวิธีเยียวยาผู้อื่น
かつての咎を探り、
นำทางพวกเขาก้าวผ่านความทรงจำช่วยพวกเขาเผชิญหน้าความกลัว
恐怖と相対することが。
หวังว่าเจ้าจะพูดถูก หลายปีก่อนข้าคงไม่มีทางพูดเช่นนี้ แต่ว่าข้าดีใจที่เราได้พบกันเทนโซ
俺も思いがけないことをするぞ。
ข้าเองก็ไม่เคยคิดว่าจะมีวันนี้ แต่ก็
ありがとう、ジン。
ขอบคุณนะจิน เช่นกันเทนโซ
海賊に頭を下げたな。
ซามูไรโค้งคำนับให้โจร
いいもの見れたぞ。
ข้าตายตาหลับแล้ว <laughs> น่าจะเป็น Easter egg นะครับ เอ้า พอดีซะอย่างนั้น อ่ะ ก็จบลงเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของ อ่า จะเรียกว่า ดี แอล ซี ก็ได้นะครับ คือมันจะเรียกว่า Director Cut นะครับ ก็คือส่วนขยายของเกาะอิคิ ซึ่งมันช่วยเติมเต็มเรื่องราวในอดีตของจินนะครับ แล้วก็จากนี้ไปก็ต้องมารอลุ้นว่าในส่วนของเกมนี้จะยังมี ดี แอล ซี อีกหรือเปล่านะครับ แต่ไม่ว่ายังไงนะครับ เกมนี้น่าจะมีภาคสองแน่นอน ถ้ามี ดี แอล ซี เราจะเจอกันใน ดี แอล ซี หน้า แต่ถ้าไม่มีสำหรับเกมนี้นะครับ เราจะเจอกันที่ภาคสองแน่นอน สำหรับคลิปนี้ผมกับจินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนจบนะครับ เอาไว้พบกันในเกมต่อๆไปหรือว่าคลิปต่อๆไป และพบกันสวัสดีครับ บายครับ